เาถือไปค่าน้ำมูกน้ำมันอีกโอ้เบิดหลายอยู่ไ้ทำเอาไปก็ได้เบดลายล้านอยู่ใช่ลายพวกปเจ้าเบิ่อ้ปูนมันตึงสายมัน,น มาแต่สายโบชื่อรถแทบปูนเต่งชายมันลงรถมีเลยมีแต่เคมีชำได้หาเอ้าวปูมก็ชอบปูนกินโอ้ยให้กูให้กูให้กวูให้กูนั่งพีอันโกยขะยมมาเนี่ยให้กูอันนั่งพีอันพีน้อยอะไรไปไปล้างหน้าไป ลมแหงขนาดเลยตัวาพี่น้อง <c oughs> กลับถักไทยสบายดีสวัสดีสู่หูสู่คนเดอ้อพี่น้องสู่มองสู่บอลบววซีอูพังไทยของเราเลยต่างประเทศพี่น้องยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง youtube ของตูสิทธิ์ปานชุกอีกเส้น 9. เก่าเส้นเคยพี่น้องห 9. เหรอเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะ คลิปที่4ได้พี่น้องเลยเนาะพบพ่อกันแต่ยังดูทางเฮือนของน้องหมายเฮือนของลุงแก้วพี่น้องเนาะเดียวคลิปนี้ตุชิดสีพาพี่พ่น้องมาอัปเดตบึงเฮือนของน้อ,นองถ้วยพี่น้องไอเนาะมาบึงความขันยันของน้องๆแต่ละคนพี่น้องไอเนาะทางใดก็ฝากพนพี่น้องเป็นกาลังใจก็ไลก์กดแชร์และก็เก share, กบิงบอขามโฆษณาให้แน่ยเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปไปไป,ไปพี่น้องไอ ยังไม่ได้กินข้าวทุกคนยังไม่ได้กินข้าวกินแต่ชาเขียวใส่ครับมันก็ต่างที่แบบว่าลดลดหุ่นลดน้ำหนักไปน้ำนาดพี่น้องเนาะอ่าไป้อไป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  บอยบอยบอยหน่อยหนงยึงเอา,า,ากกอ,อันหาปากก่อนบ้าพี่ปาก่อนบอยบอยแบบนี้ฝุ่นก็ไม่ใชโอ้ชใช่เลยหาป่านะโอ้โโปวดโพี่น้องเยเนาะ

หมือนงั้นนะสิพากันไปเลยไม่ได้ไปเลยชูมาไม่ได้ไปอ้าวไม่ได้ไปเลยออพ่อบอกให้เขาไปเลยอ้าวพ่อบอกให้ไปออ๋ลุงวีตัวลูกเคยเาพ่เคยเห็นที่เขื่อ่ะอามอบให้ให้ลูกเคยกับลูกชาวไปไปจะมาเล่าสู่ฟังเนาะเอาสบายดีเด้อเพื่นทุกคนเด้อมาเบึงความขยันของอ่าหัวหน้าจ้อยเพื่อนตั้งชื่อให้ว่าหัวหน้าจ้อย อ่าทิ่นี้ยังบร่ได้เห็นซ้ำอากอ้อ้เบิ่งดูได้รเบ้อตเก่งใจโอ้โยอดเตะมัเบี้ยวได้ฮะเบี้ยวได้ฮะแก่งแล้วฮะแข่งแล้วน่าข่าวแท้นี่ทาแป้งมาบ่น่ะ้อน่ะเป็นวัน กัามาน่อ,อยใอ่เออยองเลยเนาะเอาบอยบอยมันเขากันตลนนี้หนิยังมันยู่ยู่เขากันจะจำเลยอืออไ้เยอจุดทองเจ้าดห้เลยเห็นเห็นวาว่าให้เห็ดขี้ลายกับเห็ดอะไรบ่ะนี่เนาะยีลือนยังไม่เหลือเลย่อา บ่ได้นะน้ำยาพอกหน้าขาวได้นะพอกกระตุนอยู่พี่น้องลูกๆอะไรกันไปล่างแม่ปลาผูกไปล่นปูนใช่หนาปูนทุกคิดดังอยู่นะเบิ่งฮะใช่ๆช่เป็นเคมีเลยไมีแต่เคมีสำได้ฮะเอ้าปูมก็ชอบปูนกินนี่ให้ให้ให้กุ้ปมให้กวนให้กวนนางพีอันโกยขยุ่มมาเนี่ยให้กวนนางพีอันพีน้อยอไงไปล่างหน้าไป อ๋อสีมือน้องจ้อยเน่น้องจ้อย่จะไปนาด้ยไปน่อดะบ้ไปเนน้อละก็ให้ยบัดปูนนี่ก่อน แต่ว oui, ่าย nah ังบ่แล yeah, really ้วเนาะแล้วน้ำตกปลาพื้นเพิ่นลงที่ลาบปลาพื้นโดยเกียมแล้วบ่เกียมแล้วเกียมสีเทแล้วบ่โดยญาตินิยูเดียร์าบ่อจี๊ดมาบ่หรือวันไดโดยถ้าบ่อจี๊ดมาเออเดี๋ยวเพิ่นพากันไปเที่ยวเหนือเนาะมีแต่เดี๋ยวต่ซุมเฮาเนาะโดยเอาเฮือนแรกจุดไปซุมเฮากันเลยจุไป กันเล้วก,กันยังไป้เฮือนต้องถวยบ่เล้วก,กันเอาเฮือนบ่เล้วก,กันไปบ่ได้เด้เดี๋ยวขอกเฮือนเปิดก็ไปได้ฮะเดี๋ยวของเฮือนเพิ่นก็นไปไปเหนื้อแนะ่เลยเขาต้องอมีมีงบมีงบหนึ่งบงบงบบนบนอยู่บนนอนนี่เขาต้องนอนแบบอาชีนอนโรงแรมบ่หรือนอนป่าแบบนอนป่าก็ได้เขาต้องมีเต็นท์ ต้องซื้อเต็นไปน้ำแบบเต็นนอนเด้กางนอนน่ะเด้ดแต่กาของอยู่ของกินนี่เอาถือเอาถือไปนอนกางป่าขานมูกน้ำมันอีกโอ้เบิดหลายอยู่ได้มองไปก็ได้เบ็ดหลายล้านอยู่จยยในนนนจนอนเหรอมันนี่ใส่ขายเงาเนาะหนาวว่าเมื่อไหร่ใจอ๋อคืนหนาวบัดคืนนอนนี่ใช้คืนนี่น อืมมีจะค้นนอนเมื่อคืนนี่ท้างพ่อไปนอนต,ว,ตว่มกันนะจะนอนจะก,กระไ a i ่ใอ่ลาเอออดีคักเนาะนอนแบบชุ่มน้อยเอางบวเห็ดแบบเอาเฟืองมาเห็ดแบบเป็นชุ่มน้อยอะนะอุ่นแน,น่นอนโอ้หากย่านแต่ง,งูเขาก็เห็ดชุมช่มๆไว้ พากันเคยบ่ตีเขาทัานบ่ได้ตีบ่นะบเขาทางเพด่นทันนั่ขัดไทยเอา้ายไยนาเองจ้อยอันนี้พี่นอ้องมาเบ่งน้องดำดูอเอาลูงแก้วกับไปบ่บุบญไปเออไปกับลูกสาวกับลูกเคยเพื่อน กรับกรับผ yeah ู้สาวเพิ่นเนาะเาดีใด้วอ่าเผาเครื่องเจ้านะกลางคืนดอกดอกไฟอยู่เพื่อนน้องไม้มีอยู่หรือว่าน้องจ้อยจอบเบิ่งน้ำเด้อเพราะวชื่อเครื่องมาหลายเลยนะสิบุมมีไฟก้ามาที่เนาะ ย่านถึงไม่ขอนน้องจ้อย้มาไก่เนาะไอ้เนาะย่านขอาหารน้องจ้อยลงตู่ฮะย่านอาหารน้องจ้อยลงตู <c oughs> เออย่านขาบกึ่งน้องจ้อยลงตู่กินน้องอะให้ลงไปนอนนี่น้องโอ้น้องดำเก๋ดมีชิมือเนานะ

เลี้ยอะไรน้องจ้อยอ๋อของจ้อยสำเร็จไปใช้ต่อบาดนี่เลี้ยอะไรไปใช้ต่อนี่แหล้วเลี้ยอะไรไปใช้บาดนี่บ่อนี่เลยก่อต่อโดยเออก่อแต่ให้มันเลี้ยวก่อนคือว่าเลี้ยงเล็เนาะ ไปดีเรื่องหล่าเด้อทั้งหล่า่นทำงานตัวนี้ทั้งกลางเขาก็ได้ก่อบ่อนอ่ะก่อก่อเบิร์ดแน่นาะตัวนี้ยังไม่ได้เทคานตัวนี้ขาเทั่งอ่ะโอ้แสดงว่ายังหล่าอยู่เพื่อนก้อนี่อยากซ่าเนาะเขาเห็ดเนาะเพื่อนไม่เนาะ เลี้ยมันได้ใชาบัดทุกอย่างเนาะเขินก่อเนาะไว้ไว้อันเดียวเพคนไว้น่ะเชืพืชเชื one wrote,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  ้อพืชนี่มือเดียวเชืพืชนี่ขาเดียวคนเห็นล้วดลวดล้วนอบอกกอเล่วกันมาที่บุ๊คกอเล่องศาสี่มือเลยพี่น้องเลยเป็นได้รับอาจารย์เลยนะจมยุทธนะว่าอะไรกันเนาะ นี่คือจอมยุทธเนี่ยนี่อ่าต่ละมือต่ละเว้นเนี่ยโอ้ยธรรมดาเนาะธรรมดาชุ่มที่เวลาับการ่อเฮือนเนี่ยพี่น้องเหรอฮาฮาเออเอาการทุกคนวิทยายุทธนี่ประตูมันแตกมาแช่มชัยเนาะอ่า ชงก็วความมาหนิไหนกันม,มาแล้วบอกเขาั่แ่่ง้สิบที่สี่เราไปลองเนาะสิบอะไนี่บอก ข้างเผาตูมเ้อเบดบดลินปูนในลินไฟรับบาทเดี๋ยมันยังบ่เหง้งเข้าก็ใส่เลยก็ได้บ่นี่บโเป็นยังเนาะขอท,ทับใส่เลยอู้พุญแล้ว ไลยเพ่อไปเจ้าเบิ้งปูน <hi> มันเต่งสายมันนมาแต่สายนบชื่อแท่ปูนต่งสายมันลงรถเนี่ยเงี้ยงไปตามสายเลยเลยได้แล้วจ้อยไเิ่มตั้งบล็อกบอ่ะบอปจุ่นกได้ชิงกันเลยได้หัวได้ไรจ้อย ้าต้แก่ต้กกองแกง่ต้องถั่วยหญ่เลยนี่เห็ดจะต้องถั่วยหญ่เลยนี่นี่ต้องเห็ดนี่ซับกันนี่นี่แบบนี้โอ้น้องจ้อยเห็ดชื่อกันเลยพี่น้องเลยม,เมันจะงามเนาะจ้อยเนาะงามเนาะเอองามได้เห็ดที่กะบนติดเลยเนาะ,อ,ะอันนี้กระลอนกระเล็บเนาอะอันนี้หนูจะเก็บยังไงนี่นนลับกันนี่อเอ,อ้าเห้แบบนีแน้แหละเห้แบบนี้แหละ ตัดกับเจ้าอาปูแะนแกล่ะเจ้าหามาครึ่งหนึ่งแตะะ่ก็ตัวนั้นมาใช้ตัวตัดมาใช้อยากเห็ดใช่น้องดาวน้องถั่วอัลลีอันนี้แข่งดิบอกแข่งบ่แข่งดิได้ไหมไม่ได้ล่ะคักนะน้องจ้อยเ็ด มูเลยเห็ดสลับ huh. กันเนาะมันจ้อยเห็ดชื่อเริ่มจากงามเนาะงามไรเจ้าตกไปนะตกไรกอปละกเออยไว้ได้ให้เบิดปุบนตัวนี้เราไปเอตัวบุนแฮมแล้วเด้ี๋ยของเิดไปอยู่เห็นแล้วเนาะ เห็ุรถเหตรถเดีขอเนือนมาอยู่วะนี่เจ้าเจ้ากองเฮือนไปใช่ปะไม,มอุออ้นเออจ้าของมาลา้างลามาเะเ,เห็นเน้อะปทาสีเนืออเจ้าระวังระวังบัตลาทาสีเนื้อเออเออโบกด้งานโบกอีกติดกระโลอีกเอ้าเจ้าเฮ็ดนแต่ ขี้กิะโลกับผูดีแล้วเราเห็ดแบบไล่ไลายดอกไม้กับคนละไลยเลย้ะจ๊ะ <c oughs> เออไม่ให้คุยท้องอีกกระโลกเออเราเซียนกระโลกอีกบาทนี้ตายจ๊ะน้องจออ้อยอ่าเห็ดไปชิ้แล้วอย่าเห็ดใช้กันเออคือข้อหมายนะมันชีบุนแนเนาะ <c oughs> เป็นบอลน้องจ้อยไม่ <c oughs> บอลน้องหลานการเอาเห็ดชื่อแล้วมันชีบุนแนเนาะ ความหูเด้หนิไม่ได้จักได้นิเย็บปุ๊บกระบิ๊กออกเลยเออเอาเทียงตัวหนักๆแขวนเอาแขวนเอาอ้าวแสงว่าเหรอบัดกันดิบดควายกันซิแน่นบ่ลับกันดิเอาน้นตัดมันชีนี่ตัวนี้มันิมนี่ถ้าเาบ่าตัดบล็อกมันชีเสมอเลยเสมอกันแล้วมันเป็นอะไรอ่ะก้อนมันเสมอกันเลยมันชีบวแน่นมันชีแขวาลงกับขั้วคืมลงเบิดเลยบ่ไอ้สัตวขาดกันแล้สลับกัน เ,เป็นยังเาบอกนี่มาคือแบบบุตตเอามาเอามาแต่งนีกมันอมเออเนาะมีเหตุผลคือการได้ในกะเก่งอยู่หุ่นนลกค่ะนลกอยู่คนหลังอือว่มีได้เก่งเบบนี้นโอ้จะของเฮือนลับแล้วไปลินบุญเนาะไปลินบุญเลยให้โอกาสแล้วเนาะโอกาสแล้วเออ มือไฟมือมันเนาะเลย่าแน่จังุดเจ้าไฮไป๋ไปลยยังบุญอันนี้เด้ยังบุญกองทัพนี่เด้เอาขี้่มอไปมันหนาวบุญที่เช้าอันไดเอาปัหาดีตอนหนาวเดี๋ยวนี้นะบ่เลยอ้าววันนี้ขนาดล้มหนักคือคือตัวไอ้ขี่รถใหญ่มันยังล้มนะจนชันลมลดนะแห้งอะไรล้มนี่อันตรายถ้าบ่อยุญจากไฮไปมันไดเป็นไปได้กะ มันลมมันแห้งพดย่านย่านขี่เวลาขี่กายกักบส่วนกับรถไน่่นะลมมันสิพัดเอาเข่ากล้องรถน่ะเอาขี่รถจักน่ะมันดูดได้รถไนญ่น่ะไปเรื่อยๆจะประมาณนี้แหละพี่น้องเลยเนาะหาพี่น้องเบิึง ในความขยันอ่ามันเลี่พูดบ่หำมันลี่พูดได้มันลนี่นี่บุญนันพูดแล้วบุญยังหน่อยพูดแลว้วพูด,ดบ่เออไมมีมักซีหินความขยันของน้องๆพี่น้องเอกเนาะแต่ถือว่าผู้ใหญ่ที่ซอยขามานี่ พอพิจวังแน่นอนไม่ร้องเลยเนาะบาวะิป็นน้องหลา่าแน,น,น,น่น้องจ้อยแน่น้องสวยแน่นะหรือน้องไม,องม้น้องดาวไม่ร้องเลยกะสีต่อๆไปจะรุ่นไปน้ำกันว่าจะมีผู้โชคดีที่ได้ัคบคนเมตตาจากภูใหญ,ญ่อีกหรือบ่พี่น้องเลยเนาะเอามือนี่เดี๋ยวไอ้กลับกวนเด้นน้องเดออาเจอกันมือเด้อสบายดีทุกคนสบายดี สบายดีเ <laughs> ลื่ลงดำเลื่อนอ่าเพราะหุกแน่ลมนะโอ้ตอนนี้จับใบหมวกกันเลยโอ้ ปวดโพพี่น้องเลยอ่โหห่วยห่วยอ่าเป็นต่ยายแบบน้องนอง้นองนะพี่น้องเนาะชืเฟินเห็ดเวียกเข่งกับลมแข่งกับแดดเลยพี่น้องเหรอเนาะแต่ว่ายอมหับว่าชืเฟินดุหน้าดุดุจักควม กาว่าจาเนาะนั่นว่าแต่ละคนนี่บริเฮียนเรียกว่าเฮียนกันห,หน่อยนึงบริเฮียนสูงพี่น้องแต่การว่าการจาหรือว่าการทีเขาบอกเขาสอนถือว่าจักค่วมน้องพี่น้องเนาะอ่า,อ,าอัดอิจซึมซับกับอ่ามึงเดี๋ยวพี่น้องเดีนะ๋เนาะซึมซับกับอันยูทนะูปเนาะที่มาถ่ายทำคำว่าคำจาเขาสอนเขาบอกน้องๆ เขาก็คจักคว่แเลวกับผู้หนึ่งพามีคุณสมบัติคุณสมบัติดีเวลาเจอกับผู้รักผู้ใหญ่เขาก็นุ่มือไหวคงจักจ่าคงจักโดยเลยพี่น้องเลยถือว่าตัวสิทอ่ายืนยันให้ได้ว่าซ้อยน้องๆจัวนี้นี่คือบบเสียใจแน่นอนพี่น้องเอเนาะถือว่าเป็นประโยชน์แก่เขาและก็แกสังคมแน่นอนเพราะว่า เขาหูจักควมเขาบุดเนาะม,มันสีเหตุในเขามีอนาคตต่อไปอนาคตที่ดีมีเฮือนมีชานเขาสั่งครอบสั่งครัวไปเนาะข้ากสิซอนค้นต่อต่อไปอีกอเนาะดีใจน้ำพี่น้องไอ้เนาะแลวก็ขอบุญขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่ทุกทุกท่านที่ซอยรถทุกทุกหลงังอยู่นี่เนาะบบเป็นแตว่ะเฮือนน้องไมายแต่ก,ก็ทุกผู้ใหญ่ทุกทุกคนทุกทุกท่านอ่า ูุูบเบ์ทุกๆคนเนาะตุ๊ชิดดีใจได้พี่น้องว่าสีซอยเป็นเฮี้ยนน้องจ้อยน้องถอยน้องดาวถึงว่าผู้ใหญ่สิบวได้เข่าตุ๊ชิดแต่ผู้ใหญ่ก็แบ่งแบ่งปันกันไปเข่าแต่ละคนแต่ละคนเพื่อซอยอยากให้ยูทูบทุกคนมีผู้รักผู้ใหญ่ที่อยู่เคียงข้างเนาะพี่น้องสพอร์ตพี่น้องเล้เนาะจังไปน้ำกันได้เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องแบบนั้นไดพี่น้องเลยบ่มเยววาตุ๊ชิดอยากให้ผู้ใหญ่ต้อง เพงต้องคอยผู้เดียวบบแบงแบงแบงปันกันไปก็ดีพี่น้องไอ้เนาะดีมันจังอ่าทุกคนจังมีกําลังใจสู่ต่อเวียกงานมีกําลังใจสวยเหลือสังคมเนะพี่น้องเนาะนะก็บุนขอบคุนในลายพี่น้องไอ้เนาะคลิปนี้ก็อ่าบางที่อาจจะบริเวณน้องหมายดอกพี่น้องมัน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 ขำเลยพี่น้องไอ้เนาะเพราะว่าได้นัดกับเมียเนาะเมียอยาก ให้พาไปกวดเมืงองท่อเพราะว่าท่อมเพิ่นปั่นแห้งเนาะอยากหัวมืออยากอยากหัวเพิ่น <c oughs> เพิ่นพ้อมจะออกจะบอลูกสาวนะพี่น้องเพราะว่าสี่กวดเมืองอยู่ห้องหมอลาวเวียนนี่แหละพี่น้องไม่ได้ขับวไทยหรอกห้องหมอลาวเวียนอยู่เชโนงกใกล้เพิ่นก็กวดได้คือกันเนาะแต่คิดว่ามืออื่นพูกนเนาะพี่น้องจังมาอัปเดต,ตนองใหม่น้อกันนะพี่น้องเนะาะเอาสิประมาณนี้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ตัวสิก็ได้จะได้ขอตัวจบคลิปพอๆกัน เนาะพี่น้องคลิปต่อไปพี่น้องเอเนาะจะได้กล่าวคำ่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ